ขณะที่โรงพยาบาลเบตงนะคะก็ได้จัดโครงการรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีการส่องกล้องค่ะจะจนผู้ป่วยนะคะในระยะแรกแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาให้เร็วรวดเร็วค่ะ ที่โรงพยาบาลเบตงจังหวัดยะลานายแพทย์อารยะไข่มุกผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ได้จัดกิจกรรมโครงการรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีการส่องกล้องโคโลนอสโคปีเพื่อสามารถค้นพบผู้ป่วยในระยะแรกค่ะและเข้าสู่กระบวนการรักษาได้รวดเร็วโดยมีกลุ่มเป้าหมายประชากรอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีในประชาชนพื้นที่อำเภอเบตงที่ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยวิธี FIT Test มีผลผิดปกติค่ะและกลุ่มเสี่ยงสูงญาติสายตรงจำนวน หกสิบห้า รายเพื่อคนเบตงปลอดมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยมีทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลเบตงร่วมกับทีมอาจารย์แพทย์พยาบาลศูนย์ เอ็ม ไอ เอส โรงพยาบาลหาดใหญ่ทั้งนี้นะคะยังได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตงฝ่ายปกครองอำเภอเบตงองค์การบริหารส่วนตำบลรวมทั้งหน่วยงานราชการอื่นๆในพื้นที่อำเภอเบตงอีกด้วยค่ะ